คือเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแบบ พูดอะไรหรือว่าอะไรยังไง แล้วก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังทำงานอยู่อาจจะดูไม่ทันหรือไม่ก็เมื่อกี้เห็นบางคนบอกว่ากำลังขับรถกลับบ้านด้วยนะใน Twitter ก็ขับรถปลอดภัยนะครับ พูดคนเดียวเฉยเลยนี่คือที่นี่หรือว่าในในนั้นนะ อันนี้ทุกคนได้ยินผมชัดเจนดีใช่ไหมครับ ขอประทานอภัย เป็นยังไงกันบ้างฮะช่วงนี้ช่วงนี้ผมก็ นอนยาวเลยเพิ่งดูซีรีส์จบไปเรื่องหนึ่ง โดยที่วันๆคือไม่ทำอะไรเลยนะดูแต่ซีรีส์อย่างเดียว <laughs> รู้สึกปวดหลังเบาๆ สวัสดีเพื่อนบอล เฮ้ย ลองมาหากันดีกว่าว่าวันนี้ใครมีแบบ มีใครมา มีใครมาดูเราบ้าง ขอเพลงกันเข้าไม่ได้นะครับวันนี้เราก็จะเล่นชิวๆไปสักแบบ ยาวหน่อยอ่ะคือวันนี้ ตั้งใจฟังกันไม่ใช่ตั้งใจฟังตั้งใจที่จะแบบมาอยู่เป็นเพื่อนกันแบบยาวๆประมาณนึงนะแล้วก็คือ ไม่ได้เตรียมเพลงมาสักเท่าไหร่นัก แล้วก็เพลงที่ขอมาก็ใช่ว่าจะเล่นได้นะครับแต่ก็จะลองเล่นมั่วๆไปเรื่อยๆ เป็นแบบ ความตุปัตตุเปของชีวิต ขอคิดก่อนว่า มีคนขออันดูมานะครับแล้วก็ขอแปะหัวใจมานะครับ จะบอกว่าขอแปะไว้ก่อนเลยนะฮะ <laughs> ไม่ได้เลยฮะ มีบางคนติดไฟแดงอยู่นะแล้วก็แอบดูนะครับก็ ไฟเขียวก็เปิดฟังไว้อย่างเดียวได้นะ ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ มีเหตุผลครับ เขาบอกว่าเพลงกักตัวเนี่ยพระเอก เอ็ม วี หล่อมากคิดอย่างนั้นเหมือนกัน คือมีเรื่องจะบอกไว้คือคืออ่าอันนี้มันค่อนข้างจะ จะช้าจะช้าเพราะว่าผมเพิ่งดู วินเซนโซไปอ่ะคือคือมันจบไปนานแล้วแหละแล้วก็เห็นทุกคนแบบออกมาตั้งนานแต่ว่าคือช่วงนี้มันคือคือผมยังไปถ่ายละครไม่ได้แล้วก็เลยแบบมานั่งดูวินเซนโซแล้วก็แบบหูพระเอกหล่อมากจุงกีแบบน่ารักมาก <laughs> เอฟ ซี เลยอ่ะโหแบบชอบแบบ มันมันน่ารักจริง แล้วก็พอไปเห็นพระเอก เอ็ม วี กักตัวก็ อืม จริง ๆก็ พอๆกันนะ ถึงเราจะเทียบได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่เราก็แบบรู้สึกว่า อืม ก็พอๆกันแหละ <laughs> โอ้มันแบบ เท่มากเลยอะ คลั่งมาก น่ารักมากจริงๆ ผมเป็นโรคจิตอะไรไม่รู้พอแบบ ก็อยากร้องเพลงให้ฟังนะ แต่พอไลฟ์ทีไรแล้วแบบ มันเขินนะ เฮ้ย มีคนบอกว่าตัดผมแบบจุงกี คืออยากตัดผมมากตอนนี้ดูดิ ผมแบบทิ่มตาไปหมดแล้ว แล้วก็ คือ คือด้วยความที่มันยังไม่ได้ถ่ายละคร แล้วก็พยายามที่จะแบบ อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วก็ เราไม่ได้ไปตัดผมเลย ผมยาวมากตอนนี้รำคาญมากๆ แต่ว่าก็ ก็โอเค อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย มองไปทางใด ไม่เคยเห็นใคร มา ติดเกาะอย่างนี้มานาน บางวันลงน้ำหาปลา จุดไฟต้องหา ไม้มาขุดกัน ตกตอนกลางคืนยิ่งหนาวจับใจ อยู่ริมกองไฟข่มใจให้พักผ่อน บางวันฉันเหงาฉันเพลีย อยากจะจิบเบียร์ก่อนนอน บางวันฉันร้อนวิ่งลงหาดทราย เกาะร้างเกาะนี้ฉันอยู่ลำพังมันนานเกินใจทนไว้ รอเรือสักลำมาพาฉันแล่นออกไป แต่จะมีใครหรือเปล่าที่เห็นว่ายังมีเงาน่าสงสัยก็ร้างยังมีคนอยู่ยังหายใจ และยังมีฉันอยู่ตรงนี้ บนเกาะที่น่าเบื่อ ก็หวังว่าจะมีเรือสักลำไหม ที่รู้และพาฉันออกไปให้ได้ ก็ยังจะเฝ้ารอต่อไป ไม่มีอะไรทำก็มาดูไลฟ์นะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรมากกว่านั้นก็ <laughs> ขอเพลงมาได้ แต่ว่าเล่นให้ได้ป่ะนะ แต่พยายามอ่านทุกๆคอมเมนต์ คลายความเหงานะครับช่วงนี้ เกาะร้างเกาะนี้ฉันอยู่ลำพังมันนานเกินใจทนไว้ รอเรือสักลำมาพาฉันแล่นออกไป แต่จะมีใครหรือ เปล่า กระตุกไปหน่อย แต่ใครหรือเปล่าที่เห็นว่ายังมีเงาน่าสงสัยก็ร่างยังมีคนอยู่ยังหายใจ และยังมีฉันอยู่ตรงนี้ บนเกาะที่น่าเบื่อก็หวังว่าจะมีเรือสักลำไหม ที่รู้และพาฉันออกไปให้ได้ ก็ยังจะเฝ้ารอต่อไป จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรหรอกคือ ว่างนั่นแหละ เรือสำราญ มีสาวงาม ดังวิมานลอยน้ำเสียงเพลงแสงไฟและวายฉันดี มีพร้อมทุกอย่าง เกิดมาโชคดี ชีวิตคนรวยเศรษฐีบนเรือสำราญ กัปตันแจ้งมาจอดเรือรันลา จอดบนหาดสวรรค์สวยงามฟ้าใสทะเลสีคราม ไม่คิดมาก่อน เหตุการณ์ลุกลามเพราะฉันเคยมาในฝันพอดีเธอเดินมาบอกรักทันทีแต่แล้ววิมานก็หายเลือนไป แต่ส่องมายามเช้าฉันใดตื่นจากฝัน ชีวิตจริงของจริงมันต่างกันเป็นแค่เพียงความฝันไม่นานก็ผ่านไป ตื่นจากฝัน ชีวิตจริงของเรามันต่างไปแต่มันจะมีทางไหนที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง เราสองคน ตกลงรักกัน งานวิวาห์เรานั้นรวมฉลองกันบนเรือสำราญใส่แหวนวงใหญ่ ที่ตรงนิ้วนางมีแสงดวงดาวฟ้าฟ้าราตรีกุมมือกันบอกรักทันทีแต่แล้ววิมานก็หายเลือนไป แดดส่องมายามเช้าฉันได้เอาตื่นจากฝัน ชีวิตจริงของจริงมันต่างกันก็เป็นแค่เพียงความฝันไม่นานก็ผ่านไป ตื่นจากฝัน ชีวิตจริงของเรามันต่างไปและมันจะมีทางไหนที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง ความจริงกับความฝัน ยังจมอยู่อย่างนั้น เมื่อก่อนเราเคยรักกันฉันจำทุกอย่างเมื่อเธอจากไปแล้วจะมีอีกทางไหนนอกจากจะฝันเรื่อยไปอย่างนี้ทุกวันตื่นจากฝัน ชีวิตจริงของจริงมันต่างกันก็เป็นแค่เพียงความฝันไม่นานก็ผ่านไป ตื่นจากฝัน ชีวิตจริงของเรามันต่างไปและมันจะมีทางไหนที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง คนที่เข้ามาหลังๆอาจจะงงนะครับหรือว่า <laughs> คือไม่มีอะไรครับ รักที่เห็นที่พบนั้นมีอยู่จริงรักที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริงอยู่ที่ว่าใครจะทานต้านไหวส่วนตัวฉันขอเพียงคุณมีใจ ผ่านมาแล้ว ขออย่าเพิ่งไป เชื่อว่ารักที่แท้ต้องมีที่มาฉันเชื่อว่ารักทุกรักต้องมีเหตุการณ์อาจจะดูเป็นบังเอิญมันแค่ฝันเธอเชื่อไหม หัวใจมีมากกว่านั้น เรื่องแบบนี้ต้องคอยเวลาเท่านั้นจริงๆขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh, I just wanna be เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด ถ้าเธอได้ยินแล้วก็ขอให้เดินผ่านมาถ้าได้ยินแล้วก็ขอให้รีบเข้ามาเข้ามาลองเอามือวางที่หน้าฉันเธอเชื่อไหม เรื่องหัวใจที่ตรงกัน เธอเชื่อไหม รักของฉัน นั้นมีจริงขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh, I just wanna be เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ที่ใด ไม่ค่อย work ไม่ร้องเพลงนานมากๆแล้วครับ เสียงตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ไปหมดแล้วเนี่ย You falling stars you the getaway car ไม่เอาไม่เอาไม่เอา รักใน C major มีคนขอเพลงเก่าเข้ามาด้วย คืออะไรครับเนี่ย คนที่เหลืออยู่นะครับ เราก็จะเล่นแบบนี้กันไปแบบ ยาวมากๆ เอาเพลงเก่าดีกว่า อย่างนี้แล้วกันชอบ เฮ้ยอย่างนี้ดีกว่ามาทายกันดีกว่าทุกคน สมมติว่าผมเล่นอันนี้ไปลองดูว่า เพลงนี้คือเพลงอะไร เป็นคำใบ้ว่าเป็นเพลงเก่านะครับ เป็นเพลงเก่าที่ค่อนข้างกลางๆเร็วๆอะไรเงี้ย อ่าลองดูนะ ไม่น่าว่ะ คือคือไม่น่าไม่คือไม่น่าทายถูกเพราะว่าผมเล่นผมเล่นไม่ดีเองเอาใหม่ฟังอีกรอบ ไม่เหมือนกันสักรอบเลย ลองดูเผื่อมีคนทายถูก ผมว่าไม่ถูกครับวันนี้เอาจริงๆอ่าไม่ใช่ วงครับไม่ใช่วง เป็นอ่า เดี๋ยวนะขอเพื่อความชัวร์ก่อนเพราะว่า ไม่แน่ใจ เฮ้ยมีคนทายถูกหรือยัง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  คำนึงคำนึงคำนึง เป็นเพลงเก่าไม่ใช่วงครับชื่อเล่นของพี่ท่านนี้ เป็นจอจานเหมือนกันครับนี่ เพลงนี้มีทั้งหมดสามพยางค์ เอ๊ะใช่ชื่อเพลงป่าวะ ถูกแล้วมีสามพยางค์ อ่าแล้วก็ เป็นผู้ชายครับ พี่ท่านนี้ ตัวอักษรขึ้นต้นด้วยจอจานเช่นเดียวกันครับ จอจานนี่คือชื่อเล่นนะ เฮ้ยอันนี้อันนี้ใกล้เคียงใกล้เคียงแต่ว่าคือจริงๆมันก็ไม่ใช่แบบ คือมันก็ต้นเพลงแหละแต่ว่า เออร้องให้ฟังก็ได้ <laughs> ไม่ต้องละ เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายจุดคนหัวใจล่มสลายคิดถึงเขาคนหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เกียมตายทั้งเป็น ขอบคุณครับ เธอหากจะทิ้งกันไป ช้านิดนะรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอน วันนี้เธออย่าเพิ่งไป เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายจุดคนหัวใจล่มสลายคิดถึงเขาคนหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน หัวใจโดนพังพังไปเบื่อไปรักเผาแหลกลานนอนไม่เกียมตายทั้งเป็น จบแบบนี้แหละ มีเพลงเก่าอีกเยอะมากๆเลยนะฮะที่ชอบฟัง ก็เนี่ยสามพยางค์ตายทั้งเป็นแล้วก็ เป็นเพลงของ พี่แจ้ดนุพลแก้วกาญจน์นะครับ list ของเพลงมันอาจจะดูแบบ งงๆหน่อยนะแล้วก็ประเภทของเพลงก็อาจจะดูแบบงงๆหน่อยนะเพราะว่า คือไม่ได้มาทำอะไรเลยแบบ <laughs> เหงาก็เลยมานั่งร้องเพลงเฉยๆครับ เป็นแบบ เพลงที่ต่อๆกันนี่คือฉีกกันหมดเลยนะ คืนที่ฟ้าคะนองเมฆตะโกนร้องครวญครางใช้ไหลยืนคอยที่ริมทาง คอยหนุ่มเมืองกรุง ฝนที่พัดกระหน่ำ เหมือนกำลังย้ำสัญญา ไม่นานไม่เกินฝนกันยา เขาจะมาขอเธอ ก็ได้แต่เมื่อและมองดูวันและเวลาผ่านที่นาฬิกาที่ปฏิทินปีเดือนวันเคลื่อนไหวใช้ไรละวัน กับสัญญาที่ไม่มีจริงหลอกลวงฝันที่เธอฝากเสียดายสัมพันธ์สวัสดิ์ที่ยอมแลกไปเปียกปอนคอยวันขึ้นมาสัญญาเสียงดังยังว่าอยู่ในหัวใจวี วา ไร วี วา เหมือนจะไม่ฉลาดคนประจานเรื่องสมยอมแต่ใช้ไรเชื่อในสัญญาปลอม เขาจะหวนมา แล้วเวลาก็ผ่านจนชาวบ้านต่างรู้ว่า ทุกปีเมื่อถึงฝนกันยา เธอจะมาคอยที่เดิม ก็ได้แต่เมื่อและมองดูวันและเวล ผ่านที่นาฬิกาที่ปฏิทินปีเดือนวันเคลื่อนไหวใช้ไล่เริ่มวัน กับสัญญาที่ไม่เคยจริงหลอกลวงฝันที่เธอฝากเสียดายสัมพันธ์สวรรค์ที่ยอมแลกไปเปียกปอนคอยว่าขันหมากสัญญาเสียงดังกังวานอยู่ในหัวใจ นี้ว่า ไร วี วับ ก็ อึ้งๆกันไปนิดหน่อยนะครับ คือ ขอเพลงมาได้นะฮะเพราะว่าไม่รู้จะร้องเพลงอะไรละ ตอนนี้พยายาม เปิด playlist เรื่อยๆ เดี๋ยวระหว่างรอที่ทุกคน ไม่รู้ว่าเขาอยากฟังด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าจะให้ขอมา มีใครได้ดู เอ็ม วี กักตัวหรือยังครับ มันน่ารักมากๆเลยนะ มันน่ารักเนาะ เอ็ม วี น่ารักจริง คืออย่างนี้ต้องบอกว่า เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบเล่าก่อนไม่รู้ว่า คือ เอ่อ ตอนเขาชวนมาเล่นนะก็บอกเออแบบเออเดี๋ยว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 ไปเล่นให้แล้วก็คือยังไม่รู้แบบคือเขาส่ง story มาแหละแล้วก็ยังไม่ได้อ่านมากแล้วพอไปถึงหน้างานจริงแล้วก็เฮ้ยเออมันตลกดีว่ะคือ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 มันเป็น feel แบบ feel แบบตลกแล้วก็อยู่ดีก็แบบมีท่าเต้นขึ้นมาแล้วก็เออก็มันดีสนุกดี ชอบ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  โอ้โหจะบอกว่าคือบอกว่ามีคนบอกว่าชอบใน เอ็ม วี ตอนใส่เสื้อสีฟ้าใช่ไหมในเรื่องนี้มันมีชุดแบบชุดหลายชุดมากเลยอ่ะเออก็ก็สนุกดีนะ มีคนบอกว่าชอบตอนหยิบมะนาว น่ารักดีชอบมากชอบมากเป็นเป็นอีกอีกอีกงานหนึ่งที่แบบ ที่ชอบเหมือนกัน ถ่ายมาก็สักระยะหนึ่งครับแต่ก็ไม่ได้นานมาก เมื่อกี้แวบๆว่าเห็นมี พี่ท่านหนึ่งพิมพ์คำว่าเพลงฟ้ามา ขอลองดูก่อนนะว่าลองได้ไหม